ก็วันนี้มาโชว์ผลงานชื่อ MASTIGONE Milking Cow Therapy ค่ะ เอาไว้รักษาโรคเต้านมอักเสบในโคนม ซึ่งโรคเต้านมอักเสบเป็นโรคที่พบได้บ่อยในโคนม เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียทำให้เต้านมผลิตน้ำนมที่ไม่ได้คุณภาพออกมา วิธีการรักษาปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีการใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็กังวลว่ามันจะอาจจะส่งผลต่อผู้บริโภค หรือว่าส่งผ่านเชื้อที่ดื้อยาต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มาสู่คนได้ ทีนี้เราก็เลยคิดค้นสมุนไพรที่มีความปลอดภัย ทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็คือเป็นฝางแล้วก็ว่านหางจระเข้ ซึ่งเราได้ทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการก่อน เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นต้นแบบแล้วก็ทดสอบในโคนม จุดเด่นของเราก็คือสามารถที่จะใช้ หนึ่ง กล่องจะมีอยู่ สาม อันเนี้ยต่อ หนึ่ง เต้า สอดวันละครั้งเป็นเวลา สาม วัน ตอนนี้ก็เอาไปใช้แล้วกับฟาร์มต่างๆ ก็ให้ผลตอบรับที่ดีว่าสามารถลดระดับความรุนแรงของเต้านมอักเสบได้ แล้วก็ส่งนมได้เร็วขึ้น คือถ้าเป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้ในท้องตลาดมันจะต้องมีระยะหยุดยา แต่อันนี้มันก็คือไม่มีการตกค้าง ตอนนี้เป็นต้นแบบค่ะ ในอนาคตเราอาจจะมีพัฒนาสูตรให้ดีมากขึ้น หรือว่าอาจจะใส่เทคโนโลยีในเรื่องของให้มันออกฤทธิ์ยาวนานมากขึ้น ก็ขอเรียนเชิญผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ ที่จะร่วมลงทุนกับ MASTIGONE Milking Cow Therapy นะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้
พบกับ Investment Pitching เวทีนำเสนอผลงานเด่นที่พร้อมต่อยอด พลาดไม่ได้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอเปก บี ซี จี ขีด ที ที เอส สองศูนย์สองสอง